ที่ผู้หญิง สี่สิบอะค่ะควรกินโปรตีนเนาะนอกจากจะไม่มีไขมันที่มันเกินแล้วว่าเขาก็ยังคัดแยกคาร์โบไฮเดรตออกไปด้วยเนาะเพราะว่าคาร์โบไฮเดรตก็ทำให้เราอ้วนใช่ไหมแล้วก็โปรตีนอะเราก็อยากได้แหละแต่ว่ามันจะมีของแถมเป็นไขมันกับคาร์โบไฮเดรตมาด้วยนะคะสวัสดีค่ะพี่แนนสะใภ้อิตาลีนะคะวันนี้นะคะจะมาพูดถึงว่าทำไมผู้หญิง สี่สิบ บวกถึงควรกินโปรตีนนะคะเมื่อก่อนเนี้ยจะบอกว่าไม่ได้กินนะคะพี่แนนไม่ได้กินเพราะรู้สึกว่ากินโปรตีนเยอะๆจากเนื้อนมไข่ก็เยอะพออยู่แล้วนะคะแต่พออายุเริ่ม สี่สิบ กว่าเนี่ยพี่แนนเริ่มระวังเรื่องอาหารการกินถ้าเราจะกินโปรตีนให้ได้ตามจำนวนที่ร่างกายต้องการเนี่ยเราก็อาจจะต้องกินเนื้อสัตว์อะไรเยอะใช่ไหมหรือว่าต้องเลือกกินถั่วกินอะไรที่มันมีโปรตีนใช่ไหมคะแต่พอกินเนื้อสัตว์เยอะๆพวกหมูพวกอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้แค่โปรตีนใช่ไหมมันก็จะมีพวกไขมันตามมาด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่อยากได้ไขมันแล้วนะคะมีเยอะแล้วทีนี้พอเริ่มแบบน้ำหนักตัวขึ้นง่ายอะค่ะแล้วก็อยากจะลดเนื้อสัตว์ด้วยนะพี่แนนก็เริ่มหันมากินโปรตีนค่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าโปรตีนนะคะร่างกายแต่ละคนก็ต้องการแตกต่างกันค่ะอยู่ที่อายุนะคะสุขภาพแล้วก็พฤติกรรมเนาะอย่างผู้หญิงนะคะอย่างสมมติว่าพี่แนนเนี้ยไม่ได้ออกกำลังกายรุนแรงอะไรมากไม่ได้ยกเวทนะคะอาจจะออกกำลังกายด้วยการเดินบ้างอะไรอย่างเงี้ยอายุสี่สิบกว่าแล้วก็น้ำหนักประมาณห้าสิบห้าเนี่ยก็กินประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ นะคะก็มีสูตรคำนวณหลายๆสูตรเนาะแต่พี่แนนลองดูแล้วเฉลี่ยก็ประมาณนี้แหละ ห้าสิบหกสิบ นะคะถ้าไม่ได้แบบออกกำลังกายยกเวทอะไรมากโปรตีนนะคะเป็นส่วนสำคัญที่สุดในร่างกายเลยอะค่ะเพราะว่าจำเป็นต่อการเจริญเติบโตเนาะแล้วก็ไปซ่อมแซมส่วนต่างๆรุ่นเราก็คงไม่ได้โตไปกว่านี้แล้วนะคะจะขยายข้างๆอย่างเดียวเนาะแต่ว่าต้องซ่อมแซมเนี่ยแน่นอนเนาะสี่สิบกว่าก็จะมีอะไรที่ต้องซ่อมแซมอยู่เยอะอยู่แล้วล่ะโปรตีนก็ยังไปสร้างกลูโคสนะคะที่เป็นแหล่งพลังงานสำคัญของร่างกายให้กรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายนะคะซึ่งร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้นะคะเราต้องกินเข้าไปอย่างเดียวแล้วก็ยังสร้างภูมิต้านทานให้เราอีกด้วยโปรตีนนะคะสำคัญกับทุกเซลล์ในร่างกายเลยนะคะทั้งสมองตาหัวใจผิวผมเรียกว่าทั่วร่างกายเลยค่ะแต่ถ้าใครคิดว่ากินอาหารดีอยู่แล้วนะคะพี่แนนว่าก็ไม่จำเป็นนะถ้าสมมติว่าเราเป็นสาย healthy ที่แบบว่ากินดีอยู่แล้วเลือกอาหารที่ดีกินไขมันที่ดีแล้วก็กินโปรตีนที่มีไขมันน้อยคาร์โบไฮเดรตน้อยอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่จำเป็นในการกินโปรตีนนะคะแต่ว่าพี่แนนเองอ่ะรู้ว่าไม่ได้เลือกกินได้ตลอดขนาดนั้นอย่างเช่นเนาะอย่างตอนเช้าเงี้ยพี่แนนก็จะชงโปรตีนกับตัวอื่นแล้วล่ะเพราะว่าอย่างตอนเช้ารีบไปส่งลูกที่โรงเรียนเงี้ยเราก็ไม่อยากจะแบบกลับมาจากส่งลูกเก้าโมงค่อยมากินอาหารเช้าก็อยากจะกินตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลยแต่ว่าด้วยอะไรที่เร่งรีบอะค่ะเราก็จะต้องหาให้ลูกเตรียมตัวลูกไปโรงเรียนอย่างเงี้ยพี่แนนก็จะใช้วิธีชงโปรตีนนะคะรวมกับอาหารเสริมตัวอื่นอย่างเงี้ยแล้วก็เช็คกินเลยตอนเช้าเพื่อที่จะได้ออกไปข้างนอกแบบไม่หิวแล้วก็ได้โปรตีนที่ดีด้วยแล้วก็ไม่อยากจะกินเนื้อสัตว์แต่เช้าอย่างเงี้ยค่ะที่ผู้หญิงสี่สิบอะค่ะควรกินโปรตีนเนาะนอกจากจะไม่มีไขมันที่มันเกินแล้วว่าเขาก็ยังคัดแยกคาร์โบไฮเดรตออกไปด้วยเนาะเพราะว่าคาร์โบไฮเดรตก็ทำให้เราอ้วนใช่ไหมแล้วก็ โปรตีนอะเราก็อยากได้แหละ แต่ว่ามันจะมีของแถมเป็นไขมันกับคาร์โบไฮเดรตมาด้วยนะคะ วันนี้จะมาแนะนำให้ดูสัก สองสาม อย่างนะคะ ส่วนใหญ่นะคะพี่แนนจะกินตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น สมมติว่าตอนเช้าชงกินกับอะไรแล้วเนี่ยสายๆหน่อยพี่แนนก็อาจจะดื่มกาแฟกลับมาจากส่งลูกแล้วก็อาจจะดื่มกาแฟกับอาหารเช้าเนี้ยค่ะ กลางวันก็อาจจะได้กินโปรตีนจากเนื้อสัตว์แล้วก็คาร์โบไฮเดรตพวกจากข้าวหรือว่าจะเป็นพาสต้าอะไรอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ ส่วนตอนเย็นเนี่ยถ้าสมมติว่าช่วงไหนที่อยากลดน้ำหนักแล้วก็ไม่อยากกินอาหารเยอะก็จะชงโปรตีนกินค่ะตอนเย็นนะ มันก็จะอยู่ท้องแล้วมันก็จะไม่หิวนะคะ จะไม่โหยอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าไม่อยากกินข้าวไม่อยากกินเนื้อสัตว์แล้วก็เลยจะกินโปรตีนแทนเนาะโปรตีนที่จะมาแนะนำวันนี้นะคะ ก็อย่างตัวนี้นะคะพี่แนนก็ซื้อที่นี่นะคะ ผ่าน Amazon นะคะเขาก็จะเป็นโปรตีนจากถั่วนะคะ ในนี้นะคะเขาก็จะมีช้อนตวงเนาะซึ่งช้อนตวงช้อนหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าได้โปรตีนไป สิบห้ากรัม แล้วคิดดูว่าถ้าพี่แนนต้องการประมาณ หกสิบ เนาะพี่แนนกินประมาณ สอง ช้อนก็ได้จากตัวนี้ไปละ สามสิบ กรัมใช่ไหมคะก็จะเหลืออีก สามสิบ กรัม ซึ่งเราก็อาจจะกินอาหารกลางวันอะไรไปแล้ว มันก็อาจจะได้แล้วอะระหว่างวัน แต่ถ้าไม่ได้กินเลยทั้งวันอย่างเงี้ยกินเนื้อสัตว์อย่างเดียวตอนกลางวันตอนเย็นอย่างเงี้ยมันก็อาจจะหนักไปนะคะ คนที่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะกินเนื้อสัตว์ประมาณวันละครั้งนะ พี่แนนก็เพิ่งมาเรียนรู้จากที่นี่นะคะ เขาถึงแบบอายุยืนติดหนึ่งในสิบของโลกตลอดเลยอะค่ะ ในนี้นะคะเขาก็บอกว่าจะมีส่วนผสมของถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็มีผงมะพร้าวด้วยนะ ผงถั่วลันเตา แล้วก็โปรตีนจากข้าวนะคะ แล้วก็โปรตีนจากเมล็ดดอกทานตะวัน แล้วก็โปรตีนจากเมล็ดฟักทอง พวกนี้คือโปรตีนสูงมากเนาะ ซึ่งเขาก็จะสกัดพวกไขมันแล้วก็คาร์โบไฮเดรตออกไปแล้วเนาะ เราก็จะได้โปรตีน pure ๆไปซ่อมแซมร่างกายของเรานะ พี่แนนก็เลยว่ามัน work มากแล้วมันก็ง่ายเนาะในการที่แบบหาโปรตีนมาเสริมสักมื้อหนึ่งหรือว่าสองมื้อแต่ว่าไม่เกินปริมาณที่กำหนดเนาะ อย่างที่บอกว่าผู้หญิงหนัก ห้าสิบ กว่าอย่างเงี้ยก็อยู่ในราว ห้าสิบถึงหกสิบ หรือว่าถ้าใครออกกำลังกายอะค่ะ มันต้องไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่บาดเจ็บใช่ไหมคะ คนบางคนยก weight อะไรเงี้ย ก็อาจจะกินปริมาณที่เยอะขึ้น ซึ่งตรงเนี้ยก็อาจจะถามเทรนเนอร์นะคะ หรือว่าถามหมอได้ว่าวิธีคำนวณสูตรพวกนี้ทำยังไงนะคะตัวต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือมีที่เมืองไทยด้วยเนาะ ก็คือเป็นของ แอมเวย์ ใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะก็เขียนว่าสกัดมาจากถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็ถั่วลันเตาเหมือนกัน แปลว่าสองตัวนี้มีโปรตีนที่สูงนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ ก็คือเขาจะมีช้อนตวงมาให้ เขาบอกว่าหนึ่งช้อนตวงอะค่ะ อันนี้อาจจะช้อนเล็กกว่าเนาะ เขาจะได้ปริมาณโปรตีน สิบ กรัมนะคะ ปกติพี่แนนก็กินมื้อหนึ่งประมาณ สอง ช้อนเนาะ ก็จะได้แบบ ยี่สิบ แล้วใช่ไหม อย่างตัวที่แล้วได้ สามสิบ ไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็จะได้จากอาหารอื่นๆอีก เราก็จะได้ไม่ต้อง overdose ของโปรตีนนะคะ แล้วก็ยังได้รับโปรตีนที่ไม่ต้องมีไขมันกับคาร์โบไฮเดรตค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบเหมือนผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักไปเลยนะ ตัวนี้ก็คือมาจากออสเตรเลียนะคะ ที่พี่แนนกินเนาะคือรสชาติอร่อยมากนะคะ แต่ตัวนี้จะไม่ใช่แค่โปรตีนอย่างเดียว แต่ว่าเขาจะมีพวกวิตามินเกลือแร่ถึง ยี่สิบสี่ ชนิดนะคะ ตัวนี้ก็คือเหมือนกับตัวแรกเนาะ ก็คือ หนึ่ง ช้อนเขาบอกว่ามีโปรตีนทั้งหมด สิบห้ากรัมนะคะ พี่แนนกินตัวนี้นะคะ เป็นรสราสเบอร์รี่เนาะ ก็คือจะกินง่ายนะคะ แล้วก็หอมเลยแหละ เขาก็จะมีวิธีแนะนำให้กินนะคะว่าถ้าสมมุติว่าเราจะกินอย่างเดียวเลยให้ใส่สามช้อนนะคะผสมกับน้ำสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ละมื้ออะไรเงี้ยเขาก็จะมีแนะนำอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่แนนไม่ได้กินแบบทุกมื้อแล้วก็ไม่ได้กินทุกวันแล้วแต่นะคะแต่ว่าหลักๆอะค่ะก็จะสลับกินสามตัวนี้แหละก็คือกินหนึ่งมื้อแน่ๆนะคะก็คือตอนเช้าเนี่ยแน่ๆส่วนบางวันตอนเย็นถ้าเราไม่ได้กินสลัดหรือว่าเราไม่ได้กินอะไรหนักมากเงี้ยเรากลัวว่าเราจะหิวกลางคืนเราก็จะมาชงตัวพวกนี้ค่ะกินเพื่อที่จะให้เราได้โปรตีนให้เรารู้สึกอยู่ท้องไม่หิวแล้วก็ไม่ได้แบบเป็นการเพิ่มน้ำหนักเราจนมากเกินไปในนี้เขาจะมีตัวอย่างคนที่แบบว่ากินตัวนี้นะคะ before after อะไรเงี้ยก่อนหน้านี้คือน้ำหนักเยอะแล้วก็แบบเปลี่ยนไปเป็นคนหุ่นดีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่กินก็คือเป็นของ Power Shot เนาะก็จะเป็นซองแบบนี้เนาะอันนี้ก็เป็นโปรตีนจากพืชเจ็ดชนิดเหมือนกันนะคะก็กินง่ายพี่แนนก็เช็คกินเหมือนกันนะคะตัวนี้ก็จะใช้วิธีชงกินร่วมกับวิตามินตัวอื่นแล้วก็เช็คกินแล้วเขาบอกว่าซองหนึ่งแค่ร้อยแคลเนาะแต่อันนี้ไม่ได้เขียนไว้ที่ซองนะคะว่าได้โปรตีนปริมาณเท่าไหร่นะแต่ส่วนใหญ่พี่แนนจะกินหนึ่งซองอะเวลาที่กินมื้อหนึ่งอะก็จะกินหนึ่งซองนะคะน่าจะประมาณสองช้อนได้นะคะของตัวที่เขาแถมมาเป็นแบบช้อนตักอะค่ะแล้วนี่นะคะก็เป็นโปรตีนทั้งหมดนะคะที่พี่แนนกินเนาะก็คือสลับกันกินนะคะก็อย่างที่บอกว่าถ้าเรารู้สึกว่าเรากินอาหารไม่ครบหรือว่าไม่อยากกินเนื้อสัตว์เยอะจนเกินไปนะคะโปรตีนก็เป็นทางเลือกหนึ่งเลยล่ะของผู้หญิงสี่สิบนะคะที่พี่แนนก็แนะนำว่ามันจะได้ไปซ่อมแซมเซลล์ของเราเนาะเพราะว่าพอเราเริ่มอายุเยอะแล้วเรากินอาหารให้ครบหมู่ไม่ได้หรือว่าถ้าเราต้องกินโปรตีนจากเนื้อสัตว์เยอะอะค่ะมันก็จะได้ปริมาณไขมันแล้วก็พวกคาร์โบไฮเดรตอะเกินจำนวนที่ร่างกายต้องการเนาะโปรตีนก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะก็ลองไปหาศึกษาแล้วก็ไปลองซื้อมากินกันดูนะคะมันก็จะมีบางตัวที่แบบเป็นตัวดังๆที่แบบกินค่อนข้างยากละลายยากแล้วก็รสชาติไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะแต่ว่าทั้งหมดที่พี่แนนกินเนี่ยก็คือผสมกับอาหารเสริมตัวอื่นก็คือมันก็โอเคอ่ะมันกินได้มันไม่ถึงขนาดกินยากมากนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะถ้าใครอยากให้พี่แนนมารีวิวเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ